นิทาน Looksom เรื่องธิดาช้าง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งหมู่บ้านนี้นั้นเขาเลี้ยงช้างเป็นอาชีพ มีครอบครัวหนึ่ง มีบุตรสาวที่น่ารัก งดงาม และแม่ของเธอนั้นก็อยู่ตัวคนเดียว ตั้งแต่เธออยู่ในท้อง ผู้เป็นพ่อได้เสียชีวิตไปนานแล้ว แม่เธอนั้นเป็นคนดี แล้วก็สามารถพูดคุยกับช้างได้ เหมือนดั่งเช่นคนปกติทั่วไป เข้าใจถึงภาษาช้างทุกอย่าง สื่อสารได้ทุกเรื่อง แล้วก็ได้มีพญาช้างที่อยู่ปางช้างแห่งนี้ เขาก็ได้ดูแลแม่ของหญิงสาวคนนี้ตลอดมา ผู้เป็นแม่เธอชื่อว่านางมา ส่วนลูกนั้นชื่อมิลา สองแม่ลูกอยู่กันสองคนกับพญาช้างตัวใหญ่ที่สุดในปางช้างแห่งนี้ ก่อนที่พ่อของเธอจะสิ้นลมนั้น ก็ได้คุยและก็ได้ฝากฝังกับท่านพญาช้างไว้ว่า
ท่านพญาช้างเอ๋ย ข้ามีบุญน้อยนัก มิอาจสามารถดูแลลูกและเมียได้ ด้วยความที่ข้ามีโรคเรื้อรังต่างๆมากมาย ข้าจึงต้องขอฝากฝังลูกและเมียไว้ในความดูแลของท่านด้วยจะได้ไหมเล่า ท่านมนุษย์เอ๋ย ท่านเป็นคนมีจิตใจที่ดี ดูแลข้ามาตั้งแต่ข้ายังเล็ก ที่ถูกพ่อแม่ข้าทิ้ง เป็นอย่างดีมาตลอด ข้าจะตอบแทนเจ้าด้วยชีวิต และจะดูแลลูกเมียเจ้านั้นอย่างดีสุดกำลังความสามารถของข้า ดังเช่นเป็นลูกข้าคนหนึ่งเลยละ ขอเจ้านั้นโปรดทำใจให้สบาย อย่าได้เป็นกังวลเลย งั้นเมื่อใดหากลูกข้านั้นลืนตาออกมาดูโลกแล้ว ให้เรียกท่านว่าพ่อจะได้ไหมเล่า ข้ายินดีอย่างยิ่งที่จะได้มีบุตรสาวตัวน้อยๆน่ารักน่าเอ็นดู ขอบใจท่านมากท่านมนุษย์ ท่านไว้วางใจข้าเถิด ข้ารับปากท่านว่าลูกคนนี้จะโตมาเป็นคนที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน
นี่เป็นคำพูดหลังจากผู้เป็นพ่อของนางมิลาพูดก่อนที่จะเสีย ฝากฝังเธอไว้กับท่านพญาช้างผู้เฒ่าผู้แก่แห่งปางช้างนี้ ให้ดูแลดั่งเช่นลูกตนอย่างดีที่สุด และแล้วในเมื่อนางมานั้นคลอดลูกออกมาได้ลูกสาวเป็นนางมิลา ผู้เป็นแม่ที่รักสามีมาก ก็ทำตามคำพูดทุกคำที่สามีนั้นสั่งเสียไว้ว่า เมื่อหากลูกคลอดออกมานั้น ให้เรียกท่านพญาช้างว่าพ่อ และพญาช้างตนนี้จะอยู่ดูแลบุตรสาวไม่ให้มีอันตราย และในที่สุดมิลาก็ได้โตเป็นสาว เธอเรียกท่านพญาช้างว่าพ่อ ผู้คนก็ต่างรับรู้และเข้าใจ เพราะช้างตนนี้นั้นเป็นช้างอาวุโส คนในปางช้างต่างๆก็เคารพนับถือเป็นจำนวนมาก ฝูงช้างที่ชาวบ้านเลี้ยงดูก็เคารพพญาช้างตนนี้เช่นกัน เลยทำให้มิรากับแม่เธอนั้น ไปไหนมาไหนก็ไม่มีอันตราย ไปทุกที่ทุกหนแห่งแห่งปางช้างนี้ จนมาวันหนึ่ง เกิดชายหลงป่า ขี่ม้ามา บังเอิญมาพบหมู่บ้านปางช้างแห่งนี้ และเขาบังเอิญว่าตกม้าระหว่างอยู่หมู่บ้าน ม้านั้นเกิดตกใจที่พบช้างตัวใหญ่ จนทำให้เหยียบชายแปลกหน้า ผู้เป็นเจ้าของทำให้เขานั้นได้สลบลงไป 2-3 วัน และในที่สุด เมื่อเขาฟื้นขึ้น ก็เกิดจำอะไรไม่ได้ นางมาแม่ของนางมิลานั้น ก็ได้ช่วยเหลือเขาไว้ พ่อเขาฟื้นขึ้นมาได้นั้น ก็พบพญาช้างตัวใหญ่ยืนอยู่ใกล้ๆ เขาเห็นก็เกิดตกใจ กลายเป็นลมอีกรอบ เพราะมีรูปร่างช้างนั้นที่ตัวใหญ่มาก พอเขาฟื้นขึ้นมาอีกครั้งนั้น นางมาเลยไถ่ถามไปว่า
เจ้าหนุ่มมาจากไหนเล่า แล้วมาทำอะไรที่นี่ล่ะลูก
ไหว้ครับคุณป้า ข้าไม่รู้เหมือนกัน ว่าข้ามาจากไหน แล้วมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
แล้วเจ้าไม่รู้ป้าจะรู้หรือจ๊ะ
แล้วข้าใช่คนที่นี่หรือไม่ครับคุณป้า คุณป้าพอจะรู้ไหม
อ้าว ถ้าเจ้าไม่รู้ แล้วข้าจะรู้หรือเปล่าล่ะพ่อหนุ่ม นายคนนี้แปลกๆแฮะ
ท่านพญาช้างก็เลยเอ่ยขึ้น
แม่มา ชายคนนี้เขาจำความไม่ได้ดอก เขาตกจากม้าแล้วก็โดนเหยียบอย่างแรง สลบไปตั้งหลายวัน คงต้องใช้เวลาน่าดูเลย ถ้าถามอะไรไปตอนนี้ก็ไม่ได้คำตอบดอก แล้วเราจะเอายังไงกันดีล่ะท่านพญาช้าง
พญาช้างก็เลยเอ่ยเรียกนางมิลา
มิลาเอ้ยลูกมาหาพ่อที ไปจัดที่หลับที่นอนให้ชายแปลกหน้าคนนี้เถิด จะให้เขากลับไปตอนนี้ก็เสียเปล่า เขาจำอะไรไม่ได้ดอกลูก ถือว่าช่วยคนเอาบุญนะ
จ้าพ่อพญาช้าง ในเมื่อชายแปลกหน้าจำอะไรไม่ได้ ครอบครัวของนางมิลาก็เลยตั้งชื่อเขาว่า นายหลง เพราะว่าเขานั้นจำเรื่องราว หรือจำอะไรไม่ได้แม้กระทั่งชื่อตนเอง ครอบครัวของเธอนั้น เลยต้องให้ชายคนนี้อาศัยอยู่ด้วย และนายหลงนั้นก็ได้ช่วยทำงานบ้าน ทำทุกอย่างแทนแม่มาและนางมิลา แม้กระทั่งหาบน้ำ หาของป่า หุงหาอาหาร นางมิลาและแม่ไม่ต้องทำอะไรเลยแม้แต่น้อย พ่อพญาช้างนั้นก็เห็นชายคนนี้เขาเป็นคนขยันขันแข็ง และดูเป็นคนดีใช้ได้ เลยดูแล้วว่านายหลงนั้นไม่ได้มีพิษภัยอะไร จึงให้เขานั้นอยู่ที่นี่ต่อ จนกว่านายหลงจะหายกลับมาเป็นปกติเช่นเดิม และแล้วเวลาก็ผ่านไป4 ปีเต็มๆ นายหลงก็ยังจำอะไรไม่ได้ แต่เขานั้นที่แท้จริงแล้วก็เป็นลูกคนมีเงินมีทอง แต่ครอบครัวพี่น้องแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นเอาสมบัติแย่งกัน และนายหลงเองก็หายตัวมาได้ถึง4 ปีเต็มๆ แต่ครอบครัวเขานั้นก็ไม่ได้ออกตามหาเลยแม้แต่น้อย แถมคนในครอบครัวยังดีใจซะอีก คิดว่านายหลงตายไปแล้ว จนทำให้เขานั้นก็ได้ใช้ชีวิตที่ปางช้างแห่งนี้กับนางมาและนางมิลารวมถึงพญาช้าง เวลาก็ได้ผ่านไปอีก3 ปีเต็มๆ นายหลงก็อยู่ที่นี่มานานมากแล้ว ด้วยความที่ผูกพันและดูแลสองแม่ลูกเป็นอย่างดี ท่านพญาช้างก็เลยตั้งใจว่า หากตนเองนั้นสิ้นลมจากไปแล้ว กะว่าจะฝากฝังแม่ลูกให้นายหลงได้ดูแลต่อ พ่อพญาช้างนั้นก็แก่มากแล้ว ตัวนายหลงเขาก็แปลกใจอย่างมาก แต่ก็ไม่เคยกล้าถาม วันนี้เลยตัดสินใจถามพญาช้างไปว่า ท่านพญาช้างครับ ท่านเป็นพ่อของมิราหรือ เห็นมิราเรียกท่านว่าพ่อ ข้าก็แปลกใจมานานแล้ว แต่ไม่กล้าถามไทย
เจ้ามนุษย์เอ๋ย ข้ากับคนจะเป็นผัวเมียกันได้ยังไง ข้าจะเล่าให้เอ็งฟังนะ เมื่อก่อนข้าเป็นช้างกำพร้า ถูกพ่อแม่ทอดทิ้งพลัดพรากหลงจากฝูง พ่อมิราได้รับข้ามาเลี้ยงดูอุ้มชูเป็นอย่างดี ดูแลข้าตั้งแต่ยังเล็กอย่างดีเสมอ เหมือนครอบครัวคนหนึ่ง ไม่เคยทอดทิ้ง แต่มาวันหนึ่งนั้น เขาก็เกิดป่วยหนัก เลยฝากฝังให้ข้าผู้เป็นพญาช้าง ได้ดูแลครอบครัว ลูกเมีย และฝากให้ว่าลูกคลอดมาเมื่อใดนั้น ให้เรียกข้าผู้เป็นพญาช้าง เรียกว่าพ่อทันที และให้ข้าดูแลดุจดังลูกเมียตนเองอย่างดีที่สุด เมื่อเธอคลอดมาก็เห็นข้าเป็นคนแรก ผู้เป็นแม่ก็คือนางมา เลยให้บุตรสาวตนนั้นเรียกข้าว่าพ่อ ผู้คนในย่านนี้ต่างรู้กันทั่วทั้งนั้น ข้าก็รักลูกเหมือนลูกข้าเองคนหนึ่งละ เขาก็เลยเรียกนางมิรากันว่าธิดาช้างนั่นละ
อ๋อ ท่านพญาช้าง ข้าเข้าใจผิดมาตลอด เห็นท่านกับมิลาเรียกกันพ่อลูก ข้าก็ตกใจคิดว่าแม่มากับท่านเป็นผัวเมียกันซะอีก
ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้มนุษย์คนนี้มันช่างซื่อบื้อจริงๆ อ้าว แล้วเรื่องที่ข้าฝากฝังให้เอ็งดูแล หากข้าไม่อยู่แล้วล่ะ เอ็งจะทำได้ไหม
ข้าอยู่ที่นี่มาก็นาน แถมยังไม่รู้ว่าตนเองเป็นใครมาจากที่ไหน ครอบครัวท่านให้โอกาสเลี้ยงดูข้ามา ข้าจะตอบแทนอย่างดีที่สุด และจะดูแลแม่มิลากับแม่มาให้ดี ท่านโปรดอย่าได้เป็นกังวล
ดีดีดี ข้ากะว่าถ้าเอ็งทั้งสองรักกัน จะให้ออกเรือนกัน เดี๋ยวปรึกษากับแม่มาก่อนนะ เพราะข้าเองก็เป็นเพียงคนช่วยเลี้ยงดูเท่านั้น
เมื่อพญาช้างไปปรึกษากับแม่มา พูดคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง ผู้เป็นแม่ซึ่งเห็นว่าลูกสาวนั้นก็มีใจให้นายหลง แต่ก็กังวลว่า หากวันใดวันหนึ่ง นายหลงกลับบ้านตน หรือจำความได้ ลูกเธอจะเสียใจเพียงคนเดียว เลยยังลังเลใจ ระหว่างที่แม่มากับพญาช้างพูดคุยกันอยู่นั้น นายหลงก็ได้ยินทุกถ้อยคำที่เขาพูดคุย เลยเดินเข้ามาหาทันที แม่มาขอรับ กระผมมีความจริงอยากจะพูดกับแม่มากับท่านพญาช้าง กระผมรู้สึกอึดอัดใจอย่างมาก แต่ก็ไม่กล้าจะพูด ในเมื่อท่านมีบุญคุณกับกระผมมาก วันนี้ผมจะยอมรับความจริง และรับผิดทุกอย่าง คือว่า ผมไม่ได้ความจำเสื่อมหรอกครับ แต่ว่าตัวผมนั้น ครอบครัวที่อยู่ต่างถิ่น ไม่รักใคร่ปองดอง แย่งสมบัติพัสถานกัน จนทำให้แตกคอ พี่น้องไม่รักกัน แถมตัวผมหายมานานเป็นเวลา10 ปี ยังไม่มีใคร ไม่มีพี่น้องพ่อแม่ ออกมาตามหา เขาคงจะดีใจอย่างมากที่ตัวผมนั้น ได้หายออกจากบ้าน ไม่ต้องมีใครมาแบ่งสมบัติ ผมรับปากจะรักและดูแลแม่มิลา และแม่มาอย่างดีที่สุด รวมถึงพ่อพญาช้างด้วย โปรดให้อภัยผมด้วยเถอะครับ ผมไม่มีเจตนาอื่นเลย พญาช้างก็โกรธมาก แล้วก็ได้ส่งเสียงร้องอย่างดัง จนทั่วหมู่บ้านปางช้างแห่งนี้ ด้วยความโกรธที่โกหกหลอกลวงครอบครัวตน แต่แม่มาก็ได้เอ่ยขึ้นว่า ท่านพญาช้าง อย่าไปโกรธนายหลงมันเลย ชีวิตมันตอนนี้ก็แย่พออยู่แล้ว มีครอบครัวก็ชิงดีชิงเด่น แข่งแย่งสมบัติกัน ไม่รักใคร่กลมเกลียวกัน เราให้อภัยนายหลงเถอะนะ ลูกสาวเราก็รักนายหลงมาก เราให้เขาอยู่ที่นี่เถิด นายหลงก็เป็นคนดี ไม่ใช่หรือ ระหว่างที่อยู่ที่นี่มาเกือบ10 ปี เขาก็เป็นคนดีมาก จนทำให้ท่านฝากฝังข้ากับลูก ให้นายหลงดูแลไม่ใช่หรือท่าน พญาช้างก็ได้สงบลง แล้วก็ยอมทำตามคำที่แม่มาบอกทุกอย่าง เพราะท่านรู้ตัวดีว่าตนเองนั้นเป็นเพียงช้างตัวหนึ่ง และตอนนี้ก็แก่ชรามากแล้ว เลยยอมรับนายหลงให้อยู่ที่นี่ พร้อมกับยอมรับให้นายหลงออกเรือนกับแม่มิลา ทั้งคู่ก็ได้อยู่กินกัน แต่ก็ได้ปลูกเรือนอีกหลังหนึ่งที่อยู่ติดกับบ้านตน คอยดูแลแม่มาอย่างใกล้ชิด นายหลงก็ทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างดีเยี่ยม ดูแลทุกคนในบ้าน รวมถึงพญาช้างไม่ขาดตกบกพร่อง ไม่ต่างจากผู้เป็นพ่อของมิลาเลย เมื่อแม่มาได้เห็นนายหลงนั้น ดูแลแม่มิลาอย่างดี เลยนึกถึงภาพตนเองตอนสาวๆ ที่พ่อของมิลานั้น อยู่แล้วก็ดูแลตนเป็นอย่างดี อย่างเช่นนายหลงเหมือนกันอย่างนี้ ตั้งแต่นั้นมา นายหลงก็หายสาบสูญไปจากครอบครัวแท้ๆของตนเอง กลายมาเป็นนายหลงคนใหม่ ที่อยู่ปางช้างแห่งนี้ มีเมียคือนางมิลา และแม่มา ที่เป็นแม่ที่ดีที่สุด รวมถึงพ่อพญาช้าง อยู่ด้วยกันอย่างนี้อย่างมีความสุขตลอดไป จบแล้วนะคะ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิทาน Looksom ได้มีกำลังใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ